สวัสดีครับ พบกับจิตวิทยา สิบสาม วันนี้ว่ากันด้วยเรื่องส่องกระจกดูตัวเอง เรากำลังหาความจริง หรือแค่หาพวก วันนี้เราจะมาลองไล่เรียงกันดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง เริ่มจากจุดที่เราทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันดีเลย คือตอนที่ทัวร์ลง แล้วเราจะไปดูกันต่อว่า เอ๊ะสมองเรามันมีทางลัดอะไรซ่อนอยู่ แล้วทำไมพออยู่กันเป็นกลุ่มใหญ่ ๆ ในโลกออนไลน์ พลังมันถึงได้เยอะขนาดนั้น และการที่เราอยู่หลังคีย์บอร์ดเนี่ยมันเปลี่ยนเราไปได้ยังไงบ้าง และที่สำคัญที่สุดเลยคือ เราจะเบรกตัวเองทันได้ยังไงก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปครับ หลายคนน่าจะเคยรู้สึกนะครับ เหมือนถูกคลื่นดราม่าในโลกออนไลน์ซัดเข้าไปแบบไม่ทันตั้งตัว เรามาเริ่มกันที่จุดนั้นแหละครับ จุดเริ่มต้นที่คุ้นเคยกันดีจริง ๆ เรื่องมันก็เริ่มง่าย ๆ แบบนี้เลยครับ แค่เราหยิบมือถือขึ้นมาไถฟีดไปเรื่อยเปื่อยในวันธรรมดาธรรมดาวันหนึ่ง แล้วทันใดนั้นเองก็มีเรื่องราวเรื่องหนึ่งระเบิดขึ้นมาเต็มฟีดไปหมดเลย ทุกคนดูโกรธมาก คอมเมนต์นี่เต็มไปด้วยคำตัดสินที่รุนแรง เหมือนกับว่าทุกคนพร้อมใจกันเป็นผู้พิพากษาในทันทีเลยครับ ในเสี้ยววินาทีนั้น หัวใจเราจะเต้นแรงขึ้นมาเลยอะดรีนาลีนมันฉีดพล่าน ความรู้สึกที่ว่าเราต้องปกป้องเหยื่อ และต้องลงโทษคนผิดเนี่ย มันพุ่งขึ้นมาแบบรุนแรงมาก ซึ่งจริงๆ แล้วมันคือสัญชาตญาณของมนุษย์ที่ทำงานเร็วกว่าความคิดอีกครับ แต่ความโกรธเกรี้ยวพวกนั้นก็มักจะหายไปเร็วพอๆ กับตอนที่มันเกิดขึ้นนั่นแหละครับ พอมีข้อมูลอีกด้านออกมา เรื่องราวกลับตาลปัตร โพสต์ต่างๆ ก็ถูกลบ แล้วทุกอย่างก็เงียบ เหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นมาก่อน เหตุการณ์แบบเนี้ยมันไม่ได้แปลว่าเราเป็นคนไม่ดีนะครับ แต่มันกำลังสะท้อนอะไรบางอย่างเกี่ยวกับกลไกการทำงานของสมองเรา โดยเฉพาะเวลาที่เราเจอวิกฤตในโลกออนไลน์ มาลองดูกันครับว่าจริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นในหัวของเรากันแน่ เอาละครับ เรามาเจาะลึกกันดีกว่าว่าทำไมนะทำไมเราถึงรีบเชื่อรีบตัดสิน ทั้งนั้นที่ข้อมูลอาจจะยังไม่ครบถ้วนเลย เรื่องของเรื่องคือสมองของเราเนี่ยมันมีวิธีหาทางลัด เพื่อประหยัดพลังงานอยู่ครับ กลไกแรกเลย เขาเรียกว่า confirmation bias หรือถ้าพูดง่ายๆก็คือ อคติที่คอยเข้าข้างความเชื่อเดิมของเรานั่นเองครับ คือมันไม่ใช่ข้อบกพร่องอะไรนะ แต่มันเป็นเหมือนเออระบบประหยัดพลังงานของสมองนะครับ สมองจะพยายามหาหลักฐานอะไรก็ได้ที่มายืนยันว่า เออ สิ่งที่เราคิดเนี่ยถูกต้องแล้ว อย่างเช่นถ้าเราปักใจไปแล้วว่าไม่ชอบใครสักคน เราก็จะเปิดรับแต่ข่าวที่ไม่ดีของเขา แล้วก็รู้สึกว่าเห็นไหมล่ะ ว่าแล้วเชียว ต่อมาคือ narrative fallacy ครับ สมองคนเราเนี่ยชอบเรื่องราวที่มันย่อยง่าย ๆ มีตัวดีตัวร้ายชัดเจน คือเรื่องที่มันซับซ้อนมีข้อมูลเยอะแยะ หรือไม่มีใครผิดร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันไม่ค่อยดึงดูดใจเท่าเรื่องดราม่าที่ตัดสินได้ทันทีว่าใครคือคนเลว ใครคือคนดี และเนี่ยคือพลังของสิ่งที่เรียกว่า framing effect หรือการตีกรอบครับ เห็นไหมครับว่าข้อเท็จจริงมันคือเรื่องเดียวกันเป๊ะๆเลย แต่การเลือกใช้คำว่าพบศพปริศนาเนี่ย มันทำให้เรื่องดูน่ากลัวมีเงื่อนงำขึ้นมาทันที ในขณะที่คำว่าการเสียชีวิตที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบ มันฟังดูเป็นทางการแล้วก็ซับซ้อนกว่าเยอะเลย ซึ่งสื่อต่างๆ หรือแม้กระทั่งการตลาด ก็ใช้เทคนิคนี้กับเราอยู่ตลอดเวลาเลยครับ
ทีนี้พอสมองเรามีทางลัดแบบนี้เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ลองนึกภาพตามนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเราก้าวเข้าไปอยู่ในกลุ่มคนเยอะๆในโลกออนไลน์
ปรากฏการณ์นี้คือ bandwagon effect หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าจิตวิทยาหมู่นั่นแหละครับ ในฐานะที่เราเป็นสัตว์สังคม การถูกทิ้งให้อยู่คนเดียวเนี่ยเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับสมองเลยนะ เพราะฉะนั้นการเลือกที่จะคล้อยตามคนส่วนใหญ่ แม้ว่าเราจะยังไม่แน่ใจในข้อมูลทั้งหมดก็ตาม มันให้ความรู้สึกปลอดภัย และรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มมากกว่าเยอะเลยครับ และที่มันลึกลงไปกว่านั้นอีกก็คือ ความรู้สึกที่เรียกว่า moral superiority หรือความรู้สึกเหนือกว่าทางศีลธรรม คือการที่เราเข้าร่วมประณามใครสักคนเนี่ย มันทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองเป็นคนดีนะ เป็นส่วนหนึ่งของฝ่ายที่ถูกต้อง และความรู้สึกแบบนี้มันทรงพลังมากๆเลยครับ นอกเหนือจากกลไกของสมองแล้วก็แรงกดดันจากสังคมแล้วเนี่ย ตัวพื้นที่ออนไลน์เองก็มีส่วนอย่างมากเลยนะครับ ที่จะเข้ามาเปลี่ยนพฤติกรรมของเราได้
ในทางจิตวิทยาเขาเรียกภาวะนี้ว่า de-individuation หรือการสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองครับ พอเราไปอยู่ในโลกออนไลน์ที่ไม่มีใครเห็นหน้า ไม่รู้ว่าเราเป็นใคร ความรับผิดชอบต่อคำพูดและการกระทำของเรา มันจะลดลงไปเยอะเลย เหมือนเราได้สวมหน้ากากที่ทำให้เรากล้าทำในสิ่งที่ไม่เคยกล้าทำในชีวิตจริงนะครับ
สิ่งนี้มันก็เชื่อมโยงโดยตรงเลยครับกับ Online Disinhibition Effect หรือก็คือภาวะที่เรายับยั้งชั่งใจได้น้อยลงในโลกออนไลน์ การที่เราไม่ต้องเห็นสีหน้า ไม่ต้องรับรู้ความเจ็บปวดของอีกฝ่ายในทันทีเนี่ย มันทำให้กำแพงความเห็นอกเห็นใจของเรามันบางลง แล้วก็กล้าที่จะใช้คำพูดแรงๆ ได้ง่ายขึ้นมากครับ
หลังจากที่เราเข้าใจกลไกทั้งหมดแล้ว ข่าวดีก็คือเราสามารถรู้เท่าทันและควบคุมมันได้ครับ มาดูวิธีง่าย ๆ ที่จะช่วยให้เราเหยียบเบรกได้ทัน ก่อนที่อารมณ์จะพาเราไปไกลเกินไปกันครับ
ลองใช้เทคนิคง่ายๆ สาม ขั้นตอนนี้ดูนะครับ หนึ่ง. หยุด แค่ สาม วินาทีก่อนจะกดแชร์หรือพิมพ์คอมเมนต์ เชื่อไหมครับว่าแค่ สาม วินาทีเนี่ยจะช่วยให้สมองส่วนเหตุผลของเรากลับมาทำงานได้ทัน สอง. ตั้งคำถาม ลองถามตัวเองดูว่า เอ๊ะข้อมูลนี้มาจากไหนนะ เราเห็นภาพทั้งหมดของเรื่องแล้วจริง ๆ หรือเปล่า การตั้งคำถามง่ายๆ แบบนี้แหละครับ จะช่วยทำลายอคติเข้าข้างตัวเองได้ และ สาม. เอาใจเขามาใส่ใจเรา ลองนึกดูว่าถ้าคนที่เรากำลังจะตัดสินเนี่ยเป็นคนในครอบครัวของเราเอง เราจะยังทำเหมือนเดิมอยู่ไหมคำถามนี้จะช่วยดึงความเห็นอกเห็นใจของเรากลับมาได้ดีมากเลยครับ เพราะจริง ๆ แล้วเป้าหมายอาจจะไม่ใช่การเป็นคนแรกที่รู้ข่าว แต่คือการที่เราสามารถรักษาความเป็นมนุษย์ ความเห็นอกเห็นใจและการไตร่ตรองเอาไว้ได้ ท่ามกลางกระแสข้อมูลที่เชี่ยวกรากแบบนี้ครับ และนี่คือคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้ทุกคนได้ลองนำไปคิดต่อกันนะครับ ว่าในวันที่เราเข้าร่วมไปกับกระแสสังคมต่างๆ เรากำลังทำไปเพื่ออะไรกันแน่ ถ้าการสำรวจครั้งนี้ช่วยให้เข้าใจตัวเองมากขึ้น อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามจิตวิทยา สิบสาม จิตวิทยาสาระที่ชวนคิดค้นหาคำตอบไปด้วยกัน ข้อมูลทั้งหมดนี้เป็นการวิเคราะห์และเรียบเรียงโดยอ้างอิงจากแนวคิดทางจิตวิทยาและพฤติกรรมศาสตร์ที่เป็นที่ยอมรับ ขอบคุณที่ติดตามครับ